ดวงชะตาประจำวันอังคารที่ 12 มีนาคม 2567 ลัคนาราศีเมษติดต่อประสานงานเรื่องเงินสำเร็จทั้งวันลัคนาราศีพฤษภเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงานจุกจิกอารมณ์เสียลัคนาราศีมิถุนให้ระวังปากเสียงจุกจิกหงุดหงิดสุขภาพไม่ค่อยดีลัคนาราศีกรกฎการเงินการทองดีทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งเย็นลัคนาราศีสิงห์จุกจิกหงุดหงิดอารมณ์เสียมีความต้องการทางเพศสูงลัคนาราศีกันการเงินการทองดีมากเล่นหุ้นจะมีโชคดีมีความสำเร็จเรื่องเงินลัคนาราศีตุลการเงินการทองดีทั้งวันลัคนาราศีพิจิกวันนี้มีความรู้สึกอยู่ไม่ติดที่อยากจะเดินทางไปโน่นมานี่ลัคนาราศีธนูการงานมีความสำเร็จดีแต่มีการติดต่อเรื่องงานเหน็ดเหนื่อยทั้งวันลัคนาราศีมังกรรายจ่ายจุกจิกเยอะให้ระวังเรื่องรายจ่ายลัคนาราศีกุมการเงินการทองดีมากทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งเย็นมีความสำเร็จดีเริ่มอะไรวันนี้สำเร็จทั้งวันลัคนาราศีมีนการงานมีความสำเร็จ happy ต้องทำอะไรแบบเร่งรีบเร่งเร่งเร่งจบข่าว